บริการพรจากฟ้าเปรียบเสมือนคุณกำลังได้รับของขวัญเป็นข้อมูล เลขชุดเฉพาะของตัวคุณโดยตรงเลย แต่เลขนั้นนะครับถูกแปลออกมาเป็นข้อความที่จะบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น คุณมีความรู้สึกนึกคิดในแบบนี้การลงมือทำแบบนี้ และผลที่ตามมาจะเป็นแบบนี้ ผมจะทำข้อมูลตรงนี้ให้นะครับ ประมาณทุกๆช่วง สาม เดือน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบคลุมถึง หนึ่ง ปี เมื่อคุณได้รับข้อมูลของตัวคุณแล้ว ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน และนี่เหมือนเป็นเส้นทางที่จะนำคุณให้เห็นภาพของตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ บริการพรจากฟ้าพร้อมแล้วนะครับ เราจะรับจำกัด หนึ่งพัน ท่านแรก หรือก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะครับ ใครที่เชื่อชอบตัดสินใจในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ก็ต้องลองดูครับ จะมีคุณค่ามากสำหรับคุณนะครับ ผม CEOEAKKAPOB เป็นที่ปรึกษาความโชคดีให้กับคุณได้ สวัสดีครับ